กระแตแต้แวด เดินไปดูนะ ถ้าตอนหัวค่ำถ้าตอนก่อนจะมืดจะเยอะ ตอนเย็นตอนเช้าแต่มันคงยังไม่ตื่นเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ กระแตแต้แวดกระแตแต้แวด ลักษณะมันก็จะเป็นกระแตแล้วก็แต้แวด ผมหนีเราหนีผมเดินไปใกล้มันหนี ซูมหน่อย เข้าไปใกล้มันในระยะ 30 เมตรเนี่ยมันไม่ค่อยให้เข้าใกล้เลย เห็นไหมกระดุกกระดิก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  มันเป็นนกประจำท้องถิ่นที่เห็นที่พบได้เยอะมากๆเลย ทางด้านแก้มของมันจะเป็นขาวๆขาจะยาวๆ หัวจะดำนะ ลำตัวจะ คล้ายๆนกกวักเหมือนกันนะเนี่ย ลักษณะคล้ายนกกวักเหมือนกันนะ ตั้งแต่หัวถึงช่วง คอของมันจะดำ ช่วงแก้มจะขาวส่วนช่วง ดำมาจนถึงช่วงหน้าอกมันเลย ถึงช่วงลำตัวจะเป็นสีขาว ปีกจะเป็นสีน้ำตาล ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไก่เข้าไปใกล้มันระยะ 10-20 เมตรมัน เดินหนีเลย มีเสียงร้องของมัน